อ่ะเดี๋ยวข่าวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกค่ะลูกแมวอยู่ๆไปโผล่กลางถนนได้ไงไม่รู้พี่แบงค์
ครับ
แต่ว่าโชคดีเพราะว่าไรเดอร์เขาขับมาเห็นแล้วเขาจะช่วยแต่จะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันสังเกตวงกลมแดงๆดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยถ้าเราไม่วงเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเลยนะเพราะน้องตัวเล็กมาก
โอ้โฮ ครับ อื้อ
คลิป
เข้าไป
ฮือ
นี้นะคะก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ในล้อฮะเข้าไปในล้อ
เขาโพสต์ขณะกำลังขับรถแล้วเขาไปเจอลูกแมวอยู่กลางถนนโชคดีที่กระบะคันหน้าเนี่ยเขาเหยียบเบรกได้ทันแล้วลูกแมวเนี่ยดันวิ่งเข้าไปใต้รถ
ครับ
จังหวะเดียวกันเนี่ยไรเดอร์เห็นก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วย
โอ้โฮ
คือมันมีจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นดีคือน้องแมวเนี่ยเกือบจะข้ามถนนไปแล้วนะ
ครับ
แล้วดูฝั่งตรงข้ามสิคือรถเนี่ยมาแน่เนี่ยกำลังเหมือนจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
อื้อฮืออุ๊ย
แล้วน้องเปลี่ยนใจยูเทิร์นกลับมาได้ทัน
อื้อฮื อ ครับ
ทีนี้รถข้างหลังเขาก็เหมือนตะโกนไปว่าเนี่ยอยู่ตรงล้อรถนะอยู่ตรงล้อรถอะไรแบบนี้
ครับ
คือไรเดอร์เขาก็พยายามช่วยเนี่ยก้มๆเงยๆสุดท้ายนำออกมาได้สำเร็จค่ะ
โอ้โฮ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยวัดลาดประดุกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งคุณจันนัทนะคะศรีแสงแก้วเป็นเจ้าหน้าที่
คันข้างหน้าอีกคันหนึ่ง
ธนาคารเป็นคนที่โพสต์คลิป
นะครับที่อยู่คันคันตามในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ
เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยกำลังออกจากบ้านไปทำงาน
อยู่ๆมันจะมี
อยู่ๆเห็นกระบะคันข้างหน้าเบรกกระทันหันแล้วก็มีลูกแมววิ่งมาอยู่กลางถนน
แมวอ่ะ
ครับ
คือไม่รู้ว่าวิ่งมาจากไหนหล่นมาจากไหนคือไรเดอร์พอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเขาก็จอดแล้วก็ลงไปช่วยเหลือกว่าจะจับเอาได้นะก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าแมวเนี่ยกำลังจะวิ่งไปอีกเลนนึงไงอย่างที่บอกถ้าเกิดวิ่งไปอีกเลนนึงอาจจะตายได้
เข้าไปในล้อฮะ
ครับ
ส่วนลูกแมวก็คิดว่าไรเดอร์น่าจะเก็บไปเลี้ยงนะเพราะเขาก็โอ้โหถึงขั้นจอดรถลงมาเก็บขนาดนี้น่าจะใจดีแล้วก็รักแมวมากๆแต่
เข้าไปในล้อ
อื้อฮือ
เตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะตอนที่เขากำลังช่วยเนี่ยคือเขาก็ช่วยสุดใจแหละ
ครับ
ก้มขนาดนี้คือระวังนิดนึงว่ารถที่มาเลนข้างๆเขาอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อืม โอ้โฮ
จะช่วยอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนละกันนะคะ
ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองนะครับถ้าบางครั้งเนี่ยรถที่วิ่งตามหลังมาไม่รู้ไง
ใช่ โอ้
สวนไปเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆต้องบอกว่าน้องแมวตัวนี้โชคดีมากเลยนะ
ค่ะ โอ้โชคดีจริงๆโอ
ตั้งแต่รถกระบะเนี่ยเบรกเอี๊ยดแบบนี้เลยนะ โอ้โฮ
้
ถ้าไม่เบรกนะ ไม่อยากคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
แต่สุดท้าย
เข้าไปในล้อฮะเข้าไป
ก็รอดตายหวุดหวิดนะครับ
ใช่
ในล้อ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ